ครับ เราจะมาทำชุดที่ หก กันนะครับ ปริพันธ์ตามพื้นผิวนะครับ โดยจากโจทย์นะครับ เป็นปริพันธ์สามชั้นของ x y z dv นะครับ ที่พื้นที่ G เมื่อ G เป็นรูปทรงสามมิติในอัตภาพที่ หนึ่ง ที่ปิดล้อมด้วยทรงกระบอกเชิงพาราโบลานะครับ z เท่ากับสี่ลบ x กำลังสองและระนาบ z เท่ากับศูนย์ y เท่ากับ x และ y เท่ากับศูนย์นะครับ จากโจทย์นะครับ ให้ดูที่อัตภาพที่หนึ่งนะครับ ทั้ง x y และ z จะมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ดูในเทอมที่เป็นในค่าบวกนะครับ จากตัวแรกนะครับ ที่เราจะมาหาพื้นที่ก็คือเส้น y เท่ากับ x นะครับ คือเส้นตรงนี้ที่เรากำหนดมา จากนั้นเราก็จะมาหาขอบเขตของ x นะครับ ได้จาก z เท่ากับสี่ลบ x กำลังสองนะครับ โดยการจับให้ z เท่ากับศูนย์นะครับเพื่อหาจุดตัดแกน x เราจะได้เป็นศูนย์เท่ากับสี่ลบ x กำลังสอง x เท่ากับสี่ x กำลังสองเท่ากับสี่และ x เท่ากับลบสองแล้วก็สองนะครับ เราได้เป็นสองฝั่งตรงนี้มานะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ที่เขาให้มาคือ y เท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้ y เท่ากับศูนย์ พอเราได้ y เท่ากับศูนย์เราก็จะรู้ขอบเขตของทั้งสามค่านะครับ เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำขอบเขตที่ได้นะครับ มาแทนในโจทย์นะครับ พื้นที่ G จะได้เป็น อินทิเกรตในเทอมของ x ได้ศูนย์ถึงสองนะครับ อินทิเกรตในเทอมของ y เป็นศูนย์ถึง x และอินทิเกรตในเทอมของ z คือศูนย์ถึงสี่ลบ x กำลังสองนะครับ ข้างในเป็น x y z นะครับ dz dy dx จากนั้นเราก็จะอินทิเกรตตัวแรกนะครับ ก็คือ z นะครับนำ x และ y ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ เราก็อินทิเกรตในเทอมของ z นะครับ อินทิเกรต z เราจะออกมาได้เป็น z กำลังสองส่วนสองนะครับ ที่ขอบเขต z เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ z เท่ากับสี่ลบ x กำลังสองนะครับ ตรงนี้เราแทนค่า z เป็นสี่ x กำลังสองนะครับ ทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะทดออกมาตรงนี้ได้เป็น สิบหกลบแปด x กำลังสองบวก x กำลังสี่นะครับ อ่า จากนั้นพอเราอินทิเกรตตัวแรกออกมาได้แล้ว แล้วก็นำสองตัวนี้กลับเข้าไปใส่ไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็อินทิเกรตต่อนะครับ ในเทอมของ y dy ตรงนี้นะครับ โดยที่ x เท่ากับศูนย์และ x เอ่อโดยที่ y เท่ากับศูนย์และ y เท่ากับ x นะครับ เราดึงเทอมของ x ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ จากนั้นไปอินทิเกรตเทอม y นะครับ จะได้เป็น y กำลังสองส่วนสองนะครับ แทน y เท่ากับ x และศูนย์นะครับ ที่ขอบเขต จากนั้นนะครับ พอเราแทนค่าแล้วจะได้ออกมาเป็น แปด x ลบ สี่ x กำลังสามบวก x กำลังห้าส่วนสองนะครับ คูณกับ x กำลังสองนะครับ ส่วนสอง จากนั้นนะครับ เราก็นำค่าที่คูณแล้วครับ มาแจกแจงต่อได้เป็น สี่ x กำลังสามนะครับ ลบกับ สอง x กำลังห้าบวกกับ x กำลังเจ็ดส่วนสี่นะครับ จากนั้นแล้วก็ diff ชั้นสุดท้ายนะครับเอ่อ integrate ในชั้นสุดท้ายนะครับ ในเทอมของ x ที่ขอบเขต x เท่ากับศูนย์ถึงสองนะครับ จะได้เป็น x กำลังสี่ลบ x กำลังหกส่วนสามบวกกับ x กำลังแปดส่วนสามสิบหกนะครับ แทนค่า x เท่ากับสองและ x เท่ากับศูนย์นะครับ ลงไป x เท่ากับสองนะครับ เราแทนค่าเป็น x กำลังสี่ออกมาเป็นสิบหกลบกับ x กำลังหกส่วนสามออกมาเป็นหกสิบสี่นะครับ บวกกับ x กำลังแปดส่วนสามสิบหกนะครับ เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกส่วนสามสิบหกนะครับ ตรงนี้บวกลบกันได้ออกมาเป็นคำตอบคือสิบหกส่วนเก้านะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ